ยังมีเด็กอีกหลายคนมากๆที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คุณพ่อแม่จะต้องเปลี่ยนรูปเกมใหม่ ถ้าหากอยากให้น้องประสบความสำเร็จในด้านสายมหาลัย จะทำยังไงให้ลูกของเราสามารถติดรอบ portfolio หรือติดรอบโควต้าหรือเรียกว่า MOU ได้ เด็กอาจจะไม่จำเป็นจะต้องสอบแข่งขันเข้ามหาลัยกันอีกต่อไปแล้ว มันจะกลายเป็นว่ามหาลัยเองต่างหากเป็นคนที่อยากจะแย่งเด็กไปมากกว่า ในยุคนี้ที่เด็กเกิดน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ความพร้อมของเด็กตอนประถมปลายกับม.ต้นมันไม่เหมือนกัน ตอนประถมปลายเนี่ยเราไม่ได้แข่งกันว่าเด็กคนไหนเก่งสุดถึงเข้าโรงเรียนดังได้ แต่เราแข่งที่ว่าเด็กคนไหนพร้อมสุดถึงเข้าโรงเรียนดังได้ และในวัยนี้จะเป็นวัยที่คุณพ่อคุณแม่สามารถควบคุมน้องได้ คุณพ่อคุณแม่สั่งให้น้องทำอะไรน้องจะทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัยนี้ถึงเป็นวัยที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าตอนสอบเข้าม.4 หน้าที่ของผมก็คือต้องยกระดับความรู้ของเด็กไทยแล้วก็ผู้ปกครองนะครับให้เป็นไปตามโลกเป็นไปตามเทรนด์ที่เปลี่ยนไป ถ้าหากว่าวันนี้เด็กไทยหรือผู้ปกครองของเด็กๆไม่ทราบเรื่องนี้จะทำให้ยังมีเด็กอีกหลายคนมากๆที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สวัสดีครับครูบอยนะครับ วันนี้ครูบอยจะพามาพูดกันในคอนเซปต์หนึ่งที่เป็นคอนเซปต์ที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของ The Next Gen นะครับ หรือการสร้างเด็กสำหรับโลกแห่งอนาคต ถามว่าทำไมวันนี้ครูบอยต้องมาคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ ก็เพราะว่าถ้าหากว่าวันนี้เด็กไทยหรือผู้ปกครองของเด็กๆไม่ทราบเรื่องนี้จะทำให้ยังมีเด็กอีกหลายคนมากๆที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังคำว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลังหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาจะไม่รู้ว่าอนาคตอะไรที่จำเป็นกับเขา และไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นคนที่สำคัญกับโลกอยู่ไหม ยังเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่หรือเปล่า หรือยังเป็นคนที่สามารถประสบความสำเร็จอยู่ได้ไหม ดังนั้นเนี่ยในฐานะของผม ในฐานะของ LNC Plus คิดว่าคงยอมไม่ได้ที่จะทำให้เด็กไทย โดนทิ้งไว้ข้างหลัง หน้าที่ของผมก็คือต้องยกระดับความรู้ของเด็กไทยแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ ให้เป็นไปตามโลกเป็นไปตามเทรนด์ที่เปลี่ยนไปนะครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ ถ้าหากว่าวันนี้นะครับผู้ปกครองยังติดภาพสมัยการสอบเข้ามหาลัยยุค Entrance ก็คือต้องให้เด็กมาเตรียมตัวอ่านหนังสือตอนม.ปลายม.4 ม.5 ม.6 เตรียมตัวอ่านอย่างแข่งขัน เพื่อที่จะไปสู้กับคนอื่นในสนามแข่งขันสอบเข้ามหาลัย ถ้าเรายังติดภาพอย่างนี้อยู่ แสดงว่าองค์ความรู้เนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่ล้าหลังไปแล้ว ถามว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้ ก็เพราะว่าถ้าหากว่าผู้ปกครองดูสถิติการสอบเข้ามหาลัยนะครับในปีล่าสุดเนี่ยหรือในเฉลี่ย 3 ปีย้อนหลังเนี่ยใน1ปีนะครับจะมีเด็กเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยอยู่ในระบบ TCAS อยู่ประมาณ 400,000 กว่าคน ซึ่ง 400,000 คนนี้นะครับเป็นตัวเลขที่มาจาก 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะครับมาจากเด็กที่เตรียมตัวสอบเข้าในปีนั้นจริงๆ เฉลี่ยแล้วประมาณ 300,000 กว่าคน และเป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่มาจากเด็กซิ่วซึ่งหมายความว่าเขาไม่พึงพอใจในผลลัพธ์เมื่อปีที่แล้ว จึงต้องมาซิ่วสอบใหม่ในปีนี้อีกประมาณ 80,000 ถึง 90,000 คน ซึ่งหมายความว่าเป็นเด็กที่จะเข้ามหาลัยในปีนั้นจริงๆเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 300,000 กว่าคน และเด็กในปีนี้ที่สอบอะครับที่บอกว่า 300,000 กว่าคนเนี่ยถ้าเรา back กลับไปดูเมื่อประมาณ 18 ปีที่แล้ว เด็กกลุ่มนี้อัตราการเกิดอยู่ที่ประมาณ 800,000 ถึง 900,000 คน หมายความว่าเด็ก 800,000 ถึง 900,000 คนเนี่ยหลุดมาอยู่ในระบบการสอบเข้ามหาลัยจริงๆแค่หลัก 300,000 คน มีเด็กแค่ 4% เท่านั้นที่อยากศึกษาต่อในระบบมหาลัย เหตุผลมาจากอะไร มาจากที่ว่าในยุคนี้เด็กไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าระบบมหาลัยจะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ มีเด็กอีกหลายคนที่หลุดออกจากระบบไป อาจจะไปอยู่ใน โรงเรียนสอนอาชีพ หรือเป็นการสอนแบบกศน โรงเรียนนอกระบบ ปวช ปวส หรือแม้กระทั่งบางคนที่เลือกที่จะไม่ศึกษาต่อ และหางานหาอาชีพให้กับตัวเองเลยทำให้มีเด็กที่เข้าอยู่ในระบบการศึกษาต่ออยู่แค่ประมาณ 40% เท่านั้น อันเนี้ยเป็นตัวเลขเมื่อประมาณ 18 ปีที่แล้ว ถามว่าทำไมมันตัวเลขนี้มันถึงน่ากลัว คุณพ่อคุณแม่ลองคิดดูนะครับ มาดูตัวเลขสถิติณปีนี้มีอัตราการเกิดแค่ 400,000 คน ถ้าเทียบตัวเลขเดียวกันว่าจะกลายเป็นอีก 40% ในอีก 18 ปีข้างหน้า เท่ากับว่าจะมีคนที่เตรียมตัวเข้าสอบเข้าในระบบเนี่ยเหลือแค่ 160,000 คน แค่เท่านั้นเอง ถามว่าตัวเลขนี้มันฟ้องอะไรเรา มันฟ้องว่าเด็กอาจจะไม่จำเป็นจะต้องสอบแข่งขันเข้ามหาลัยกันอีกต่อไปแล้ว มันจะกลายเป็นว่ามหาลัยเองต่างหากที่ต้องมาแย่งตัวเด็ก เพราะว่าจำนวนในมหาลัยครับมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน ในเวลาที่เด็กเนี่ยให้ความสนใจในการสอบเข้ามหาลัยน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ หมายความว่าตอนนี้จำนวนที่นั่งมันมากกว่าจำนวนเด็กไปแล้ว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับที่นั่งในมหาลัยอยู่ที่ประมาณ 500,000 ที่นั่ง แต่ว่าจำนวนเด็กเนี่ยที่ผมบอกเนาะเป็นเด็กที่อยู่ในปีนั้นบวกเด็กซิ่วเนี่ยอยู่แค่ 400,000 ทำให้แกปอะครับมันเหลือ หมายความว่ามหาลัยมากกว่าเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กไม่ได้เป็นคนที่อยากจะเข้ามหาลัยแล้ว กลายเป็นว่ามหาลัยเป็นคนที่อยากจะแย่งเด็กไปมากกว่าคำถามว่าทำไมมหาลัยต้องอยากแย่งเด็ก ก็เพราะว่ามหาลัยมีค่าใช้จ่ายนะครับมหาลัยไม่ใช่มูลนิธิครับมหาลัยมีค่าใช้จ่าย ค่าจ้างบุคลากรครู ค่าน้ำค่าไฟ ค่าภารโรงค่าคนสวน มีทุกอย่างที่เป็นค่าใช้จ่าย และมหาลัยต้องการสิ่งที่เรียกว่าค่าเทอม หลายคนอาจจะคิดว่าจริงๆ มหาลัยก็มีการ support จากรัฐบาล ซึ่งเงินที่รัฐบาลให้มหาลัยนั้นไม่เพียงพอจริงๆครับมันเป็นแค่เงินสมทบบางส่วน ไม่เพียงพอขนาดที่ว่ามีบางมหาลัยยอมหลุดออกจากระบบรัฐบาล เพื่อที่จะเก็บค่าเทอมของเด็กได้มากขึ้น และเอามาพัฒนามหาลัยตัวเอง สิ่งนี้ทำให้มหาลัยต้องแข่งแย่งเด็กกันครับในยุคนี้ที่เด็กเกิดน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆคำถามก็คือว่าถ้าหากว่าผู้ปกครองยังติดภาพว่าเด็กจะต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือเยอะเพื่อสอบเข้าตอนม.ปลายอยู่ครับอยากให้เห็นอีกตัวเลขหนึ่งก็คือเป็นตัวเลขการสอบเข้ามหาลัยด้วยระบบรอบ 3 คือรอบยื่นอันดับที่ผู้ปกครองคุ้นๆเนี่ยว่าในอดีตเนี่ยเขาเรียกว่า entrance ก็คือได้คะแนนมายื่นอันดับนะครับแล้วก็ดูว่าลูกเราจะติดอันดับไหน หรือเราจะติดอันดับไหน ตอนเนี้ยถ้าไปดูในระบบเลยนะครับ ปีหนึ่งครับสมัครเข้ารอบเนี่ยครับประมาณแค่ 100,000 ต้นๆครับประมาณ120,000 130,000 140,000และรอบรับจริงในมหาลัยในรอบเนี้ยเป็น150,000 160,000ทุกครั้ง หมายความว่าที่นั่งในมหาลัยมันเกินกว่าเด็กตลอดทำให้คนที่เข้ามาถึงรอบนี้จริงๆครับมีแค่ 1 ใน 3 หรือ 1 ใน 4 ของผู้ที่สมัครสอบทั้งหมดจาก 400,000 คน ถามว่าอ้าวและอีกประมาณ 200,000 ถึง 300,000 คนเนี่ยเขาไปเข้ารอบไหนนะครับมันก็มีอยู่ 2 รอบครับก็คือรอบของ Portfolio แล้วก็รอบของโควตาซึ่งถามว่าทำไมปัจจุบันรอบ Portfolio กับรอบโควตาถึงเป็นรอบที่สำคัญกับเด็กรุ่นใหม่และ Next Gen จริงๆนะครับทางทปอเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่ามันเป็นเหตุผลที่ Portfolio สามารถคัดเด็กได้เทียบเท่ากับรอบการแข่งขันแบบสอบ จริงๆไม่ใช่ครับเหตุผลมีแค่อย่างเดียวครับก็คือมหาลัยต้องการแย่งเด็กกันเองครับมหาลัยก็เลยอยากจะได้เด็กมาก่อน ซึ่งต้องไปพึ่งรอบ Portfolio ครับเพราะ Portfolio มันมีจุดที่เป็นบัฟอยู่นิดนึงก็คือว่า Portfolio คือรอบแรกที่เด็กสามารถยื่นได้เลย และเด็กจะยื่นกี่ที่ก็ได้มันเลยทำให้อาจารย์ในมหาลัยอยากจะได้เด็กในรอบนี้ ก็เลยกำหนดเกณฑ์ต่างๆ แล้วก็ปล่อยให้เด็กยื่นพอร์ตเข้ามา แล้วก็มันเป็นเหตุผลที่ทำให้มหาลัยอื่นๆนะครับสามารถมาแข่งขันกับมหาลัยชั้นนำได้ด้วย ทุกคนลองคิดภาพนะครับถ้าหากว่าจำนวนเด็กดันน้อยกว่าจำนวนที่นั่งในมหาลัยขึ้นมาคำถามก็คือว่าเด็กทุกคนเนี่ยก็คงอยากจะไปมหาลัยชื่อดังอยู่แล้ว เช่น จุฬาธรรมศาสตร์ มหิดล สามพระจอม เกษตรศาสตร์ถูกต้องไหมครับทำให้มหาลัยอื่นๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เด็กไปน้อยเพราะว่าที่นั่งมันเยอะแต่ว่าเด็กมันน้อย ดังนั้นเนี่ยมหาลัยอื่นเนี่ยก็เลยแก้เกมโดยการที่ว่ายื่น portfolio ให้เด็กไปก่อน เพื่อให้เด็กมีที่เรียนก่อน คิดภาพตามนะครับว่าถ้าเด็กคนหนึ่งเนี่ยอยากจะเข้าวิศวะจุฬาแต่ระหว่างทางเขาดันสอบติดวิศวะที่อื่นก่อน เด็กอาจจะตัดสินใจไม่ไปต่อในจุฬามันเลยทำให้รอบ portfolio ก็เลยเป็นรอบที่ฮอตฮิตมากปัจจุบันนะครับรับถึงประมาณ 30% ของทั้งหมดแล้ว แล้วบอกเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยมหาลัยชั้นนำไม่ได้ลงมาเล่นเกมนี้ครับแต่ปัจจุบันถ้าคุณพ่อแม่ไปดูสถิติทั้งหมดนะครับมหาลัยชั้นนำลงมาเล่นเกมนี้แล้ว ลงมาเล่นเกมที่ว่าบางมหาลัยชั้นนำเนี่ยให้อัตราส่วนรอบ portfolio ประมาณ 60% และรอบ admission รอบ 3 เหลือแค่ 40% เองนะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไมรอบ portfolio ถึงสำคัญในโลกอนาคตอยู่ รอบที่ 2 คือรอบโควต้าครับซึ่งไอโควต้าเนี่ยส่วนใหญ่มันแฝงอยู่หลายอย่าง แต่รอบหลักๆในโควต้านี้คือรอบ MOU อย่างที่ผมบอกนะว่ามหาลัยเนี่ยต้องการตัวเด็กก่อน แต่ว่ามหาลัยไม่ได้อยากได้เด็กไปจ่ายค่าเทอมแค่ปีเดียว แต่มหาลัยเนี่ยอยากได้เด็กไปจ่ายค่าเทอมให้ครบ 4 ปี นั่นหมายความว่าเด็กที่จะมาเรียนในมหาลัยเขาได้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าต้องแย่งมาอย่างเดียว แต่เด็กคนนั้นต้องมีความรับผิดชอบมากพอที่จะอยู่ต่อในอีก 4 ปี มันเลยเกิดรอบ MOU ขึ้นครับ ถ้าหากว่ามหาลัยอยากจะดึงเด็กที่มีความรับผิดชอบจริงๆ สิ่งที่เขาดูง่ายที่สุดก็คือโรงเรียน ยิ่งโรงเรียนมีชื่อเสียงเท่าไหร่ การที่จะทำให้เด็กคนนั้นมีความรับผิดชอบก็ตามมาเท่านั้น นั่นหมายความว่ามหาลัยชั้นนำและมหาลัยอื่นๆ ก็จะพยายามไปผูก MOU กับโรงเรียนชื่อดังเอาไว้ เช่น ผมเป็นจุฬา ผมอาจจะให้โควต้า MOU กับเตรียมอุดมสักประมาณ 50 ที่นั่ง โดยแยกเป็นคณะแพทย์ 10 ที่นั่ง คณะเภสัชอีก 10 ที่นั่ง คณะวิศวะอีก 10 ที่นั่ง พอนึกภาพออกใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ ถ้าหลายคนไม่เข้าใจว่า MOU คืออะไร MOU คือกระดาษแผ่นหนึ่งที่อาจารย์แนะแนวจะให้กับเด็กที่มีคุณสมบัติถึง ที่มหาลัยกำหนดไว้ เช่น มหาลัยกำหนดว่าเด็กอยู่ในโรงเรียนดังไม่พอจะต้องมีเกรดเกิน 3.8 ด้วย อาจารย์แนะแนวในโรงเรียนก็จะไปคัดเด็กที่เกรดเกิน มีคุณสมบัติตรงครับมาแล้วก็แจกกระดาษให้ทุกคนเลือกคณะในกระดาษนั้นว่าอยากจะเข้าคณะอะไร เช่น ผมอยากเข้าคณะวิศวะ ผมก็ติ๊กคณะวิศวะในกระดาษนั้น อีกสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์หรือ 1 เดือน มหาลัยก็จะประกาศชื่อว่าผมมีที่เรียนแล้ว อันนี้ครับคือรอบ MOU ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ถึงต้องทำความเข้าใจว่าในโลกอนาคตอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้ว ผมเชื่อว่าอีก 5 ปีระบบรอบ 3 หรือการแข่งขันรอบสอบมันก็คงไม่มีละเพราะเด็กน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อแม่จะต้องเปลี่ยนรูปเกมใหม่ ถ้าหากอยากให้น้องประสบความสำเร็จในด้านสายมหาลัย หรือประสบความสำเร็จในด้านสามัญก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ว่าจะทำยังไงให้ลูกของเราสามารถติดรอบ portfolio หรือติดรอบโควต้าหรือเรียกว่า MOU ได้ ถ้าเป็นรอบ portfolio ผมแนะนำครับสิ่งที่มหาลัยยังไม่ได้บอกหรือไม่ได้กำหนดก็คือเกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำตอนนี้มหาลัยแทบไม่ได้กำหนดอะไรออกมาเลย แต่สิ่งที่เป็นมาตรฐานที่ผมเชื่อว่าตอนนี้ถึงไม่กำหนดแต่ทุกๆ มหาลัยก็ใช้มาเป็นมาตรฐานเหมือนกัน ก็คือสอวนครับสอวนคือการแข่งขันระดับประเทศเพื่อคัดคนเพื่อไปแข่งขันกับต่างประเทศ นั่นคือจุดมุ่งหมายของสอวนแต่ตอนนี้มหาลัยแอบเอาเกณฑ์ตรงนี้มาใช้ในการคัดเด็กเข้ารอบ portfolio เหมือนเป็นการยืนยันว่าถ้าเด็กคนนี้สามารถอยู่ในสนามระดับประเทศได้ การแค่รับผิดชอบตัวเองแค่ 4 ปีแล้วจ่ายค่าเทอมให้มันครบเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ดังนั้นเนี่ยสวนมันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถัดมาครับนอกจากสวนที่ตีคู่มากับ portfolio ก็คือเรื่องของความรู้ความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ ซึ่งปัจจุบันนะครับมหาลัยหลายมหาลัย require หรืออาจจะไม่ได้ require แต่ออกมาเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการคัดเด็กก็คือ IELTS แล้ว TOEFL ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้ลูกสอบติดรอบ portfolio ควรมีอยู่ 2 สิ่งคือสอวนกับ IELTS หรือ TOEFL ครับต้องมีและขาดไม่ได้ นี่คือรอบ portfolio รอบถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือรอบ MOU MOU อย่างที่ผมพูดไปเนาะว่า MOU มันคือการผูกสัญญาระหว่างโรงเรียนกับมหาลัยว่าอนุญาตให้เด็กโรงเรียนนี้ที่เกณฑ์ถึงเข้ามาเรียนในมหาลัยได้เลยโดยที่ไม่ต้องสอบ MOU เนี่ยก็เลยจะมอบให้กับโรงเรียนที่เขาเชื่อถือและเชื่อมั่น ซึ่งในประเทศไทยครับมีอยู่ไม่กี่โรงเรียนประมาณไม่เกิน 15 โรงเรียนครับ เช่นเตรียมอุดม เอ็มวิทย์ เควิทย์สวนกุหลาบ เทพศิรินทร์สตรีวิทย์ ศึกษานารีบดินทร์เดชาสามเสนวัดราชบพิตรมันจะทรงๆรวมๆอยู่แถวๆนี้ครับที่เป็นโรงเรียนที่เขาเชื่อมั่นหรือโรงเรียนประจำจังหวัดต่างๆนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าอยากให้ลูกติดรอบ MOU ครูบอยแนะนำว่าจะมีรอบเวลาให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องไปแข่งขันอยู่ 2 รอบ คือสนามสอบเข้าม.1 กับสนามสอบเข้าม.4 ใช่ครับที่ครูบอยบอกครับว่าเขาอยากจะได้โรงเรียนชั้นนำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาลูกของเราเนี่ยไปอยู่ในโรงเรียนชั้นนำให้ได้ ดังนั้นเนี่ยสนามแรกที่จะเจอเลยก็คือสนามสอบเข้าม.1 สนามนี้เป็นสนามที่สำคัญมากๆ แล้วถ้าถามครูบอยว่าครูบอยแนะนำสนามไหนระหว่างม.1 กับม.4 ครูบอยแนะนำสนามม.1 ครับเพราะว่าสัดส่วนในการรับเข้าโรงเรียนของสนามสอบเข้าม.1 อยู่ที่ประมาณ 300-400 คนต่อครั้ง แต่ถ้าไปดูสัดส่วนของสนามสอบเข้าม.4 หลัก 10 ครับประมาณ 70-80 หรือบางที่อาจจะประมาณ100นิดๆแต่สัดส่วนมันน้อยกว่าสอบเข้าม.1 แน่นอน อันนี้คือสิ่งแรกคืออัตราการรับของการสอบเข้าม.1 มันมากกว่าก็เลยแนะนำรอบนี้ อันที่2ครับก็คือเรื่องของการที่ว่าความพร้อมของเด็กตอนประถมปลายกับม.ต้นมันไม่เหมือนกัน ตอนประถมปลายเนี่ยเราไม่ได้แข่งกันว่าเด็กคนไหนเก่งสุดถึงเข้าโรงเรียนดังได้ แต่เราแข่งที่ว่าเด็กคนไหนพร้อมสุดถึงเข้าโรงเรียนดังได้ เพราะว่าตอนประถมปลายครับเด็กยังอยู่ในวัยที่เป็นเด็กเล็กแล้วยังสนุกกับกิจกรรม ยังสนุกกับเพื่อนๆ ยังสนุกกับชีวิตประจำวันของเขาทำให้เขาไม่ได้รู้ว่าการสอบเข้าม.1 หรือการแข่งขันมันมีผลดีกับเขายังไง และในวัยนี้จะเป็นวัยที่คุณพ่อคุณแม่สามารถควบคุมน้องได้ คุณพ่อคุณแม่สั่งให้น้องทำอะไร น้องจะทำเพราะน้องยังอยู่ในวัยที่คุณพ่อคุณแม่สามารถควบคุมเขาได้อยู่นะครับ ถ้าคุณพ่อแม่สั่งให้เขาทำอะไรเขาจะทำสั่งให้เขาไปสอบเขาจะสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัยนี้ถึงเป็นวัยที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าตอนสอบเข้าม.4 เพราะว่าตอนสอบเข้าม.4 เนี่ยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นตอนต้น พอเด็กเข้าสู่วัยรุ่นตอนต้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะไม่อยากฟังก็คือผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ เขาจะค่อนข้างต่อต้าน เขาจะมีความคิดเป็นของตัวเอง เขาจะมีโลกของเขาทำให้กลุ่มของเด็กที่อยากไปสอบเข้าม.4 จริงๆเนี่ยกลายเป็นกลุ่มของเด็กที่อยากและตั้งใจไปสอบโดยเฉพาะไม่ได้โดนคุณพ่อคุณแม่บีบบังคับมาทำให้สนามสอบเข้าม.4 ครับจะเป็นสนามที่ทุกคนพร้อมมากพอที่อยากจะแข่งขัน มีแต่คนที่อยากจะสอบเข้า มันเลยกลายเป็นว่าสัดส่วนน้อยแต่คนพร้อมเยอะ แต่สนามสอบเข้าม.1 กลายเป็นว่าสัดส่วนเยอะ แต่คนที่พร้อมจริงๆมันน้อย มันเลยทำให้สนามสอบเข้าม.1 มันค่อนข้างที่มีโอกาสสำคัญมากกว่าในการเข้าไปเรียนในโรงเรียนดัง แต่อย่างที่ผมบอกครับว่ามหาลัยไม่ได้ต้องการแค่ว่าคุณต้องอยู่ในโรงเรียนดัง แต่มหาลัยกำลังต้องการว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบด้วย อีกอย่างหนึ่งที่มหาลัย require ในรอบ MOU ก็คือเกรดครับ เกรดเฉลี่ยของน้องๆ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าหากว่าตอนนี้มีติวเตอร์หรือใครบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเกรดไม่สำคัญให้ดูความรู้ของน้องดีกว่า สิ่งนี้อาจจะกำลังทำลายน้องอยู่ในอนาคต เพราะว่าเกรดจะเป็นตัวตัดสินครับว่าใครจะได้ MOU ที่มหาลัยโยนให้มา ตัวเลขที่ครูบอยคิดว่าปลอดภัยนะครับคือเกรดเฉลี่ยรวมประมาณ 3.8 เกรดเฉลี่ยรวมนะครับ แล้วก็เกรดเฉลี่ยแยกรายวิชาคณิตวิทย์อังกฤษควรเกิน 3.5 ขึ้นไปนะครับไม่ควรต่ำกว่า ถ้าอยู่ในมาตรฐานที่ครูบอยบอกครับน่าจะยื่นได้ทุก MOU ที่มหาลัยส่งมาครับ คราวนี้มันมีประเด็นอยู่นิดนึงเรื่องเกรดอ่ะมันจะแบ่งเป็น 2 ช่วง คือช่วงมต้นกับช่วงมปลาย เกรดมต้นไม่ได้มีผลต่อการยื่น MOU แต่เกรดมต้นมีผลต่อการศึกษาต่อในโรงเรียนเดิมระดับชั้นม.4 ในสาขาที่คุณพ่อคุณแม่และน้องสนใจ หมายความว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้น้องอยู่ในโรงเรียนเดิมชื่อดังอยู่แล้วที่น้องสอบติดมา และอยู่ในสาขาวิทย์คณิตเขาจะมีการกำหนดมาเลยครับว่าเกรดควรจะเป็นเท่าไหร่ และเกรดแต่ละวิชาควรจะได้ยังไงบ้าง ซึ่งผมบอกมาตรฐานขั้นต่ำไปแล้วว่า ควรจะเป็นแบบที่ครูบอยบอกเมื่อตะกี้เพื่อให้น้องมีสิทธิ์อยู่ในโรงเรียนเดิมต่อ และเลือกได้ทุกห้องเท่าที่โรงเรียนให้เลือกได้ และเกรดตอนมปลายจะเป็นตัวกำหนดว่าเขา จะได้ MOU หรือเปล่า ซึ่งเกรดก็ใช้มาตรฐานเดียวกับตอนม.ต้นได้เลยครับ ก็คือเกรดเฉลี่ยรวม 3.8 และเกรดเฉลี่ยแต่ละวิชา 3.5 ขึ้นไปครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ มันคือเทรนด์การแข่งขันเข้ามหาลัยในโลกยุคใหม่ ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะวางแผนให้น้องต้องปักหมุดตอนแรกดีๆครับว่าเราจะปักหมุดให้น้องไปทางไหนไปรอบ Portfolio หรือจะไปรอบ MOU เพราะว่า 2 รอบนี้มันมีความแตกต่างแล้วก็มีคนละทิศเหมือนกัน ถ้าเป็นรอบ Portfolio เน้นที่สวน IELTS TOEFL ไม่ต้องเน้นชื่อโรงเรียนครับ โรงเรียนไหนก็ได้ แต่ขอให้มีสิ่งที่ผมบอกก็คือสวน IELTS TOEFL และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสอวนก็คือว่าน้องมีสิทธิ์สอบตั้งแต่ม.1 ยันม.5 หมายความว่าน้องจะมีโอกาสถึง 5 ครั้งในการทำคะแนนเพื่อเข้าสอวนและใช้ในการยื่น Portfolio แต่ถ้าหากว่าเป็นรอบ MOU คุณพ่อคุณแม่จะมีโอกาสแค่ 2 ครั้ง คือการสอบเข้าม.1 การสอบเข้าม.4 รวมถึงน้องจะต้องรักษาเกรดมาตรฐานที่ใช้ในการยื่น MOU ต่อด้วย ดังนั้นวันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องทำการบ้านก่อนนะครับว่าอยากจะให้ลูกไปในทางไหน ผมไม่สามารถบอกได้ครับว่าทางที่ดีที่สุดคือทางไหน ทั้งหมดนี้มันอยู่ที่เป้าหลักของพ่อคุณแม่ว่าอยากจะพาน้องไปในเส้นทางไหน วันนี้ครูบอยบอกได้แค่ว่า 2 เส้นทางนี้คือเส้นทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนและไม่เปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่าอัตราการเกิดของเด็กน้อยลงและน้อยลงทุกวัน ดังนั้นเนี่ยข้อสอบที่เอามาใช้ในการดึงน้องเข้ามหาลัยตอนม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยมันถึงไม่จำเป็นอีกต่อไป และนี่คือโลกการแข่งขันใหม่ในการศึกษาไทยของ The Next Gen ครับผม